ของเล่นตุ๊กตาผ้านะครับเกิดจากในอดีต มีตุ๊กตายังไม่มากนักก็จะมีราคาแพง ทำให้ พ่อแม่ก็เลยหาวัสดุที่เป็นผ้า ในบ้านไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวผ้าขาวม้าต่างๆมา มัดมาผูกให้เป็นรูปตุ๊กตาเพื่อจะได้ให้ลูกเล็กได้เล่นกันซึ่งก็สร้างความสนุกสร้างความสุขกับเด็กที่ได้เห็นรูปตุ๊กตาที่พ่อแม่ทำเป็นรูปเป็นร่างต่างๆเพียงแค่มีผ้าแล้วก็มามัดให้เป็นหัว ผูกให้เป็นแขนเป็นลำตัวเท่านั้นเองก็หรือถ้าจะให้เก๋หน่อยก็ติดตาเข้าไปก็ได้ วิธีการเล่นนะครับเด็กๆเขาก็จะมาเล่นบทบทบาทสมมุติว่าเป็นน้องเป็นสัตว์ประเภทต่างๆแล้วก็มาคุย พาน้องเล่นพาน้องเดินพาน้องเต้นต่างๆหรือจะ ให้ น้องให้นมน้องกินให้ป้อนข้าวให้น้องกินอะไรต่างๆเนี่ยครับก็เสริมสร้าง จินตนาการให้เด็กแล้วก็ฝึก อุปนิสัยในการที่จะดูแลช่วยเหลือ น้องๆเพื่อนๆหรือคนที่ยังเด็กกว่า พาน้องนอน <laughs>